รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
When I'm with you, baby, I go out of my head. And I just can't get enough. I just can't get enough.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับบัวและรายการ Chill Out อีกแล้วค่ะ รายการของเรานะคะจะทำให้วันเสาร์ของคุณผู้ชมไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ ซึ่งเรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปชม ชิม ชิลกับสถานที่สวยๆร้านอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเบเกอรี่น่ารักน่ารักค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมโมก็นั่งอยู่กับพี่แดงผู้ที่เป็นเจ้าของ Bat Cat Museum ที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ให้พี่แดงแนะนำตัวคุณผู้ชมเลยค่ะ
ครับผมชื่อแดงครับ Black Cat นะครับก็เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ Black Cat Museum Toy Thailand ฮะ
Bat Cat Museum ก่อนอื่นเลยขอถามเรื่อง Personal ก่อนดีกว่า อะไรคือแบบจุดเริ่มต้นของพี่แดงที่ทำให้ตัวเองแบบคลั่งไคล้แบบแบทแมนแล้วก็แบบซูเปอร์ฮีโร่การ์ตูนพวกนี้ค่ะ
ครับจริงๆแล้วผมเริ่มต้นสะสม handbill หนังนะ
ค่ะ
ก็คือว่า handbill หนังนี้ก็คือว่าเวลามีหนังเข้าก็จะมีพวกเป็นใบเล็กๆนะครับที่เขาแจกตามโรงหนังนะฮะก็
ค่ะ
สะสมมาประมาณ2ปีแล้วก็สะสมพวก movie toy มาก่อนประมาณ2ปีนะฮะทีนี้ได้มีโอกาสไปดู
ค่ะ
Batman Begins
อืม
ก็เลยประทับใจในตัวซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้นะฮะที่แบบว่ามีชีวิตจิตใจมีเลือดเนื้อแล้วก็ถ่ายทอดออกมาในยุคใหม่นะฮะที่แบบว่าทำให้เราเชื่อว่าเขามีตัวตนจริงๆแล้วเราก็เริ่มแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ชอบเขาอะฮะแล้วก็เริ่มสะสมเขาขึ้นมานะครับวันนี้ก็8รวม8ปีรวมไปทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นก็10ปีแล้วฮะ
แล้วพอมาเปิดตั้งพิพิธภัณฑ์นี้คือเปิดมากี่ปีแล้วเอ่ย
เพิ่งเปิดเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี้เอง
อ๋อคือเพิ่งเปิดสดๆใหม่ๆเลย
ใช่เปิดอันนี้ก็เดือนครึ่งนะฮะตอนนี้ประมาณเดือนครึ่งแล้วก็
อืม
จริงๆวางแผนการเปิด museum มา2ปีนะครับแล้วก็มาได้สถานที่คือแยกลำสาลีนะฮะก็เลยมาทำพิพิธภัณฑ์เหมือนกับเอาของที่เราสะสมมาเอามาจัดหมวดหมู่จัดตู้นะครับจัดชั้นติดแอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
การแบ่งปันมากกว่าให้กับแบบคนที่ไม่ได้เก็บของแนวนี้หรือว่ามีโอกาสน้อยกว่าเราอะไรเงี้ยก็เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี่คือเห็นว่ามันจะเป็นโซนๆแบ่งแยกไปทั้งหมดมีกี่โซนคะที่นี่
ในนี้นะฮะถ้าเกิดเข้ามาในส่วนของเทศกาลหรือว่า Exhibition จะมีอยู่2โซนนะฮะก็คือโซนแรก
ค่ะ
30% นี้เป็น Movie Toy ก็คือเป็น
อืม
ของเล่นที่มาจากภาพยนตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันไม่ว่าจะเป็นหนังที่มีคนแสดงอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีก 70% หรือว่าเป็น
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ของ museum นี่จะเป็นแบทแมนโดยตรงนะครับพิพิธภัณฑ์แบทแมนที่นี่ก็คือเรามีของเล่นแบทแมนเนี่ยหลายหมื่นชิ้นเลยนะฮะก็คือสะสม้มาตั้งแต่
ค่ะ โอ
vintage collection จนมาถึงยุคสมัยใหม่เลยอย่างพวก
ค่ะ
Hot Toys อะไรอย่างเงี้ยที่แบบวัยรุ่นกำลังนิยมกัน
แอบกระซิบหน่อยแพงที่สุดนี่เท่าไหร่คะพี่แดง
ก็เกือบล้านนะฮะ
เกือบล้านอันนี้นี่
ใช่ก็คือชิ้นที่เป็นเข็มขัดนะฮะก็ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ได้ชื่อว่าหายากที่สุดในของเล่นวินเทจของแบทแมนวินเทจนะฮะก็คือได้รับการโหวตมาแล้วแล้วก็ จากที่สะสมมา10 ปีก็หายากจริงๆ
เมื่อกี้แอบเห็นมีโปสเตอร์ด้วย
ฮะ
น่าสนใจมากคือปกติพี่แดงเป็นคนสะสมของเล่นแล้วก็โปสเตอร์ด้วยหรือเปล่าอันนี้คือไปประมูลมาคะพี่แดงหรือว่ายังไง
ไม่ฮะตัวโปสเตอร์นี้เราได้มาจากงาน gala premiere รอบ gala premiere ของ Batman Begins นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็คือตัวนี้เขาทำออกมาแบบว่าดาราแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็คนที่มีส่วนร่วมเนี่ย
ค่ะ
คือเขาตั้งโต๊ะเลยแล้วก็ใส่กันแบบว่าเข้าแถวแล้วก็เรียงแล้วก็ใส่มีทั้งหมด10 ใบ
10 ใบเท่านั้นในโลกนี้
นะครับ 10 ใบในโลกนี้ครับที่มีลายเซ็นครบ
อย่างนี้รวมๆกันแล้วนี่ของเล่นประมาณกี่ชิ้นคะในนี้
โอ้ประมาณ 50,000 ชิ้นได้ครับ
โอ้
ทุกหมวดรวมกันนะครับ
50,000 ชิ้น โอ้
ครับผม
เยอะเยอะมากๆเลยแล้วงี้เวลาคนที่จะเข้าชมเนี่ยต้องเสียค่าเข้าชมไหมคะ
ก็เรียกว่าค่าบริการดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีการจัดตู้นะครับมีการเปิดแอร์มีการให้ความสะดวกในการชมนะฮะแล้วก็มีการแบ่งปันของสิ่งของนี้ก็คือว่าเป็นค่าไฟดีกว่าฮะถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่ก็คือว่า100
ค่ะ ค่ะ
บาท
อืม
ถ้าเป็นเด็ก60 บาทนะครับแล้วก็หางบัตรก็นำมาแลก soft drink ได้ด้วยอยู่ด้านหน้าก็มีขายของ souvenir ขายของที่ระลึกเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะครับมี
ค่ะ
coffee hero นะครับมีเค้กมีไอศครีมมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ให้ครอบครัวมานั่งชิล
ครับ
สบายๆอยู่ด้วยกันกินได้ทุกเพศทุกวัย
ครับผม ได้แล้วก็สามารถติดตามเข้าไปติดตาม เรียกว่าโปรโมชั่นดีๆหรือว่าแบบของที่จะเข้ามาใน museum ใหม่ๆหรืออะไรก็ตามนะได้ที่ Facebook ของเรานะฮะก็คือ
ค่ะ
Black Cat Museum and Toy Thailand นะครับเป็น
ค่ะ
Facebook ก็คือสามารถไปกดไลค์ได้เลยนะครับ
อา สามารถติดตามได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับผม ใช่ว่ามี movement มีอะไรบ้างมีของใหม่อย่างวันนี้ก็จะมีตัวแบทแมน1:1ที่เป็นบัคนะฮะมี250 ตัวเท่านั้นทั่วโลก Exclusive
อาค่ะ
นะยังไม่ได้ตั้งโชว์เลยก็คือว่าเดี๋ยวจะตั้งโชว์ให้รายการนี้ถ่ายเป็นรายการแรกเลย
ค่ะ เสริมอีกนิดนึงเมื่อกี้แอบเห็นเป็นห้องกระจกข้างๆนี้อันนี้คือเป็นห้องทำอะไรเอ่ย
เป็นจริงๆเราตั้งใจทำเป็นห้องกิจกรรมนะฮะห้องนี้ก็คือว่าจะมีกิจกรรมแบบว่าสอนวาดรูปฮีโร่อย่างง่ายนะครับหรือว่ามีคอร์สแบบวาดรูปฮีโร่แบบง่ายๆตามแบบสไตล์หนูๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีการแบบว่ามาแบบกลุ่มที่เป็น
ค่ะ อืม อา ค่ะ
collector ก็นัดมาเจอกันเอาของเล่น มาดูมาอะไรอย่างนี้นะครับมาแบ่งปันมาโชว์กันอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อมาแบ่งปันมาโชว์กัน นะคะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่แดงฝากว่าจะเดินทางมาที่นี่ยังไงแล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ จริงๆเส้นทางง่ายๆนะฮะคุณมาเส้นหน้ารามนะฮะขึ้นสะพานยกระดับผ่านสนามมังคลาพอลงสะพานมาคุณก็ชิดซ้ายนะครับจะเจอแยกลำสาลีเลยพอชิดซ้ายเลี้ยวมา30
อืม อืม
เมตรเจอเลยอยู่ทางด้านซ้ายมือถ้ามาทางลาดพร้าวยิ่งง่ายใหญ่เลยก็คือผ่าน
30 เมตรเท่านั้น
นะครับเดอะมอลล์บางกะปิ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บข้ามสะพานคลองแสนแสบแล้วคุณสังเกตขวามือก็จะเจอเลย
งั้นสุดท้ายฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยไหมคะ
ก็ฝากนะครับว่าที่นี่ก็มีความตั้งใจจริงๆว่าจะทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเป็นการรวบรวมของเล่นที่เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะครับไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของทั้งมาเวลหรือว่า DC แต่ว่าของแบทแมนนี่ก็คือว่าเรารวบรวมมาให้จากการสะสมมาเป็น10 ปีนะฮะแล้วก็การันตีได้ว่าน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของเล่นที่เกี่ยวกับแบทแมนนะฮะอาจใหญ่ที่สุดในเอเชียเผลอๆอาจจะใหญ่สุดในโลกเลยก็ได้นะครับก็คือว่าอยู่ในเมืองไทยอยู่ที่แยกลำสาลีบางกะปิ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยแล้วก็ประเทศเราด้วยฉันก็ต้องมาช่วยสนับสนุนกันอุดหนุนกันมาเยอะๆนะคะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบนักสะสมหรือว่าวันว่างๆจะพาครอบครัวมา
ครับ ครับผม ครับ
spend time ที่นี่มาใช้เวลาอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ
สบายๆพาลูกๆมาดูตุ๊กตาตูนอะไรอย่างนี้นะคะก็อย่าพลาดเลยทีเดียวค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่แดงขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมกับ Bat Cat Museum ที่บัวพาคุณผู้ชมมาชมกันในวันนี้นะคะหวังว่าคงจะถูกใจคอคนรักของเล่นน่าดูเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้นี่บัวหิวมากแล้วคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวบัวจะพาคุณผู้ชมไปกินพิซซ่าอิตาเลียนอร่อยๆรับรองว่าที่นี่เนี่ยเด็ดกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะอย่าพลาดนะคะช่วงหน้าค่ะ